มีชายคนหนึ่งชื่อนายเมราน คาริมี นัตเซอรีขอเรียกย่อๆว่าเมรานนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ เป็นชายชาวอิหร่านค่ะ เขาก็มีความคิดไม่เห็นด้วยกับการเมืองที่เกิดขึ้น ซึ่งก็จะมีนักศึกษาหัวรุนแรงหัวก้าวหน้าที่ไม่เห็นด้วยกับการครองราชย์ของพระเจ้าชา ถึงแม้ว่าพระเจ้าชาจะประกอบพระราชกรณียกิจมากมาย แต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มองว่ายังไงยังไงอำนาจที่เขาได้มามันเป็นอำนาจที่ไม่ถูกต้อง เป็นอำนาจที่เกิดจากการรัฐประหาร คนกลุ่มนี้ก็ได้ทำการประท้วงครั้งใหญ่เพื่อขับไล่พระเจ้าชาค่ะ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็เลยจะต้องได้รับโทษข้อหาต่อต้านพระมหากษัตริย์ดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าประชาชนมาประท้วงเยอะขนาดนี้ แล้วจะจับยังไงหมดไหว คุกจะมีที่พอหรอคำตอบก็คือเขาก็จะจับแต่แกนนำตัวเป้งๆตัวเด่นๆนะคะ
หนึ่งในนั้นก็มีนายเตรานถูกถอดสัญชาติ ถูกขับออกจากประเทศ ขับออกจากประเทศแล้วจะไปอยู่ไหนต่อละทีนี้ ก็เลยทำเรื่องไปที่สหประชาชาตินะคะ ขอเป็นผู้ลี้ภัยค่ะ ปรากฏว่าประเทศที่รับเขาเป็นผู้ลี้ภัยนั่นก็คือเบลเยียม
ถ้าท่านผู้ชมสนใจรับชมคลิปยาว สามารถกดปุ่มสามเหลี่ยมสีขาวที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ